Miss Intercon
ก็อาจจะเป็นเราแต่ลิ
ใช่เปอร์เซ็นต์เป็นเราสูงมาก
แต่ลิขสิทธิ์อะอยู่กับแม่แน่
คือคือลินก็รู้พร้อมทุกสื่อเอาจริงๆ
เออ อ่า
ใช่แม่ปุ้ยแค่แบบเออพร้อมไหมวันนั้นที่ที่ออกในใน TikTok ใช่ไหมที่
ๆใน
อ่า
มีคนไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ไลฟ์
อ่า
แม่ปุ้ยแค่ถามว่าพร้อมไหมที่จะส่งออกลินก็บอกว่าลินพร้อมตั้งแต่ลินลงสมัคร
อืม
Miss Universe Thailand แล้วเพราะว่าถ้าลินได้เป็นคนในองค์กรเมื่อไหร่
เออ
อืม
องค์กรสั่งให้ทำอะไรลินก็ต้องทำ
อืม
เออ
ใช่เท่านั้น
นลินเอาจริงเรารู้สึกว่าเหมือนเราตกอยู่ในเกมนะเพราะว่าบางคนเขามองว่าเหมือนประมาณว่าอะในเมื่อเธอเอาเอาลูกเอาลูกอดีตลูกฉันม
เกม
อืม
งได้ฉันก็เอาอดีตลูกฉันเอ่อลูกเธอมงเหมือนกันแล้วก็ส่งออกได้ด้วยเหมือนกัน
อืมอืม คือมันมันอยู่ที่ต่างคนต่างมุมมองด้วยแล้วลินไม่สามารถไปแก้ไขอดีตอะไรได้ว่าเราเคยทำงานที่ไหนมาหรือว่าอะไรใครเป็นเจ้าของอะไรสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าถ้าเราเลือกทำแล้วอ่ะเรามีความสุขที่จะทำไหมเท่านั้นเองเราก็อยากให้ทุกคนน่ะเห็นใจหน่อยว่า
อืม อืม อืม
มันอย่างที่บอกว่าไม่มีใครแก้อดีตได้เหมือนแบบหนูมีแฟนแล้วแฟนเก่าหนูไปพบคนอื่นคือ
อืมอืม อืม
เราไม่มีสิทธิ์ไป คิดว่าเขาเราเป็นเจ้าของใครหรือว่าไปทับเส้นใคร
อืม
อืม
ทุกคนมีเจตนาที่ดีเราเชื่อว่าทุกคนโตแล้วมีวุฒิภาวะมากพอไม่ไม่คิดว่าการใช้ชีวิตหรือเส้นทางชีวิตของคนเอามาเป็นเกมลินว่ามันไม่ไม่น่าจะใช่
เขาน่าจะมองที่ความสามารถเรามากกว่า
อืม
ถูกต้องถูก
ถ้าถ้าถ้า
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันสุดท้ายแล้วเป็นเราความพร้อมของเราล่ะ
ต้องค่ะ ลินพร้อมอยู่แล้วค่ะพร้อมเต็มที่อยู่ที่ว่ามันจะดีไปกว่าเวอร์ชั่นที่เป็นอยู่หรือเปล่า
อืม
ใช่ก็ต้องพัฒนาต่อไปอย่างเรื่องภาษาลินห่วงอย่างเดียวคือเรื่องภาษาของลินก็ต้องรีบฟิตสุดๆแล้วภายในสองสามเดือนถ้าจะได้ถ้าจะได้ไปจริงๆ
อืม
performance ก็คือไม่ต้องห่วง
ไม่ไม่ชอบเดินอยู่แล้วค่ะเออ
เออ
เดินได้ไปกิโลก็เดินได้
เดินได้เดี๋ยวเดินตั้งแต่นู้นมาหาพี่ๆยังเดินได้เลย
คือขนาดขนาดในไทยชุดราตรียังสามจุดห้าล้านไปนู่นสักสิบ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไปนู่นสักสิบล้านดีไหมล่ะ
เออไปด้วยกันถูกไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่จริง ก็เดินงงอยู่เลยว่าสามจุดห้าล้านมาจากไหน
เอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องหลายคนเขาบอกว่าเหมือนตอนเนี้ยพอเวลาเราไปเดินพบสื่อเนาะหลายคนก็จะบอกว่าเราอะเหมือนเราพยายามจะเกาะแอนโทเนียเพื่อให้อยู่แบบอยู่ในกระแสพยายามจะทำมีมคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ ไม่ได้เจตนาจะทำมีมแล้วก็ไม่ได้คิดจะเกาะ
เออ
เออมันไม่มี ช่องว่าง <laughs> ไม่มีมันไม่มีคำอะไรในหัวเลยอะว่าแบบจะเกาะหรือจะไม่เกาะแค่เรารู้สึกว่าเขาเป็น
อืม
safe zone ให้เรา
อืม
อืม
แล้วลินก็รับรู้ได้ว่าลินคงเป็น safe zone ให้พี่แอนโทเนียเหมือนกันแล้วก็ทุกคน
อืม
ใช่ในเมื่อแบบลินสังเกตดูทุกคนที่เข้ามาเล่นกับลินหรืออะไรต่างๆที่เข้ามาปรึกษาไม่ใช่แค่ top five
อืม
เออลินรู้สึกว่าเราให้พื้นที่ปลอดภัยกับเขาเขาก็มีมีพื้นที่ปลอดภัยให้เราก็แค่นั้นเองที่คนหนึ่งคนจะรู้จักหรือสนิทสนมกันได้ไม่มีไม่จำเป็นจะต้องมาคิดเรื่องผลประโยชน์หรือ
อืม
อืม
ว่าจะต้องมีแสงหรือไม่มีแสงเพราะลินเป็นคนไม่ได้อยากจะมีแสงหรืออะไรอยู่แล้วถ้าติดตามช่วงระหว่าง ห้าหก ปีที่ผ่านมาลินไม่เคยคิดว่าจะต้องทำอะไรให้ตัวเองดูดังขึ้น
อืม
แล้วลินกลับมา Miss Universe ก็อย่างที่บอกลินแทบไม่มีฐานแฟนคลับเลย
อืม
มีแค่คนที่เคยติดตามลิน
อืม
เป็นจำนวนน้อยที่อบอุ่น
อืม
อืม
มากๆแล้วลินยังขึ้นมาถึงอันนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ลิน ไม่ได้เหยิงตัวนะแต่ความพยายามของเราความเป็นตัวเราทำให้เข้ามาถึง
อ่ะ
top five ได้อยากให้คนมองตรงนี้ไม่ใช่แค่กับลินเหมือนกันกับทุกคนในการที่จะมองคนอื่นน่ะอยากให้เขามองเรายังไงเราอย่า
อืม
ทำให้กับเขาอย่างนั้นน่ะ
อืม
คืออยากให้คนทำดีกับเราอะอย่าไปทำไม่ดีกับคนอื่นใช่
อืมงั้นเคลียร์หน่อยทำไมวันนั้นถึงได้ร้องไห้
เออมันเกิดอะไรขึ้น
เออมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นความรู้สึกยังไง
สงสารพี่แอนแล้วเราอะเคยโดนมาในเรื่องแบบ ไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำว่าความจริงมันเป็นยังไง แต่คนกลับแบบโจมตีเราต่างๆ
พูดแต่
แล้วอยากจะบอกนะ พี่แอนข้างหลังเครียดมาก เพราะพี่แอนเป็นคนแคร์คนอื่นมาก ไม่ได้เหมือนลินนะที่ว่าปล่อยวางจริง ๆอะเออคือลินเจอเรื่องหนักมากมาทั้งชีวิตลินเลยรู้สึกว่าลินปล่อยวางได้แต่พี่แอนเป็นคนแคร์คนรอบข้างเฮ้ยประชาชนคนไทยจะคิดกับเรายังไง เราเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วอะแต่พี่แอนไม่เคยกลับมามองเลยว่าตัวเองอะตัวเองอะทำดีแล้ว
อืม
เออลินเลยพูดออกมาแล้วมันจึกไงว่าอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าเรามี Miss Universe คนเนี้ย Miss Universe Thailand คนเนี้ยเขาดีขนาดไหนทั้งหน้ากล้องหลังกล้องแล้วเขานิสัยดีจริง ๆ สิ่งที่ทำให้เขามงได้อะมันคือตัวเขาเองและคนที่รักเขาคือคนที่อยู่รอบๆข้างเขาที่มีคุณค่ามากๆ อยากให้พี่แอนกลับมามองตัวเองคนรอบข้าง ไม่ต้องสนใจแล้วกับคนที่ ไม่มองจุดดีของพี่แอนเลย
อืม
หยิบแต่อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ที่จะทำลาย บั่นทอนจิตใจคนคนหนึ่งที่ถือสายสะพายไทยแลนด์อยู่
อ่า โอ
นะเห็นไหมพูดแล้วก็แบบ
เค อ่ะขอหนึ่งมีมเพราะเราเป็นเจ้าแม่มีมขอหนึ่งมีมให้ให้รายการหน่อย
อย่าคอมเมนต์ร้ายๆกันมากนะ เดี๋ยวจะเจอวีน
เออ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ